สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับภาษาไทยง่ายๆ by ครูตั้มครับ เราก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เราก็ยังคงต้องป้องกันนะครับ การแพร่ระบาดนะครับ ให้เรานะครับ เอ่อ เว้นระยะห่างนะครับ ล้าง ล้างมือทุกครั้งครับ อย่าลืมครับ พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ติดตัวยิ่งดีครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนนะครับ เรียนกันเรื่องคำสรรพนามครับ คำสรรพนามคืออะไรนะครับ สรรพะหมายถึงทุกสิ่งครับ นามก็คือคำนามนั่นเอง ทุกสิ่งที่เป็นคำนามนะครับ ถ้าถอดจากรากศัพท์นะครับ มาดูกันครับ สรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามครับ หรือข้อความที่กล่าวมาแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นนั้นซ้ำอีกนะครับ ใช้ไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีกนะครับ มาดูครับ เจษฎา ไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมเจษฎาไม่มาหาครูบ้างเลย เห็นไหมครับ นักเรียนเห็นสังเกตคำนี้ไหมครับ เจษฎาครับ ชื่อคนครับ กับชื่อคนครับ ใช้ซ้ำกันครับ เห็นไหม เจษฎา เธอไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมเจษฎา เจษฎาอีกแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนครับ เจษฎา ไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมเธอ นะครับ เราเปลี่ยนจากคำว่าเจษฎามาเป็นคำว่าเธอ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนจากเจษฎามาเป็นคำว่าเธอ ไม่มาหาครูบ้างเลย เห็นไหม เราก็จะได้ไม่ต้องใช้คำว่าเจษฎาซ้ำอีกนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ ซึ่งคำสรรพนามนะครับ แบ่งออกเป็นหกชนิดครับ ได้แก่ นี่ครับ บุรุษสรรพนาม ประพันธสรรพนาม วิภาคสรรพนามนะครับ นิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนาม ปริชาสรรพนามนะครับ มีหกชนิด ซึ่งในวันนี้นะครับ ครูจะไม่เจาะทั้งหก ไม่เจาะประเด็นทั้งหกนะครับ ครูจะขอแค่อยาก ชนิดเดียวครับ บุรุษสรรพนามครับ ชนิดนี้ครับ บุรุษสรรพนาม อ่านว่าบุรุษสรรพนามนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ บุรุษสรรพนามนะครับ บุรุษสรรพนามคืออะไรครับ บุรุษสรรพนามคืออ่ะโทษทีครับ บุรุษสรรพนามคือ อืม เดี๋ยวนะ แผ่นรองครูหายครับ บุรุษสรรพนามคือคำที่ใช้แทน คำที่ใช้แทนครับ ใช้แทนชื่อ คำที่ใช้แทนชื่อในการพูดจากันครับ คำที่ใช้แทนชื่อในการพูดจากันนะครับ เป็นอย่างไรมาดูครับ มีสามชนิดครับ เอ่อ ชนิดแรกครับ มาดูครับ สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เวลาเราพูดจากันนะครับ เราก็จะมี ตัวแทน เอ่อ แทน แทนคนพูดครับ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งจะใช้แทนผู้พูด นะครับ เช่น นี่เลยครับ ฉัน นักเรียนลองอ่านตามได้นะครับ ฉัน ผม กระผม ดิฉัน ข้า ข้าพระเจ้า กระหม่อม หม่อมฉัน กระเกล้ากระหม่อม อาตมา สังเกตไหมครับ ใช้แทนผู้พูดนะครับ ใช้แทนผู้พูด นะ ผู้พูดก็จะเรียกว่าฉัน ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย ฉัน ฉันอยากกินข้าว ผม ผมรอไหมครับ อ่า ก็เป็นการแทนตัวผู้พูดนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปอันที่สองครับ อันที่สอง สรรพนามบุรุษที่สองครับ สรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้เดี๋ยวครูจะแทนตัวเองว่าผมแล้วกันนะครับ ผมชอบคุณ อ่า ผมรักคุณนะครับ คุณ นะ ดูตัวอย่างครับ ผม อ่า ผมชอบคุณ ผมชอบคุณนะครับ ผมชอบคุณ ผมเป็นบุรุษที่หนึ่ง คุณจะเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ล่ะครับ เป็นบุรุษที่สองนั่นเองนะครับ ก็คือคนที่เราพูดด้วยนั่นเอง สมมุติเราอยู่กันสองคนนะครับ คนที่เราพูดด้วยก็จะเป็นบุรุษที่สองนะครับ อ่ะ เช่น เธอ คุณ ท่าน แก นาย เอง เจ้า ฝ่าพระบาท นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการใช้ใน เป็นในเชิงคำราชาศัพท์นะครับ เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ ที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็จะพบบ่อยๆ ก็คือ เธอ คุณ ท่าน แก นาย เอง เนี่ย ที่เราใช้กันประจำนะครับ เอ่อ ต่อไปครับ บุรุษที่สามครับ สรรพนามบุรุษที่สาม คือคำที่ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะครับ หรือพูดถึงนั่นเอง เช่น สมมติ ครูคุยกับ ครูคุยกับ คุณน้ำอยู่นะครับ ครูคุยกับคุณน้ำ คุณน้ำ ดูสิ คนนั้นน่ะ เขาไม่ คนเด็กคนนั้นเขาไม่มาโรงเรียนคนนั้นนะครับ ก็คือคนที่เราถูกกล่าวถึง คนที่สาม คนที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คนที่เรา เขาไม่ได้อยู่ใน บทสนทนาที่ ในระหว่างการสนทนาที่เราคุยด้วยกันนะครับ เช่น เขา เขาจะมาโรงเรียนไหม อ่า ก็คือเป็นการถามนะครับว่า เออ เขาคน เขาที่เราไม่ได้อยู่ด้วย ที่เราไม่ได้คุยด้วยเนี่ย แต่เขาถูกกล่าวถึงเนี่ย เขาจะมาไหมนะครับ มาดูครับ <coughs> เธอท่านแกเจ้ามัน มันมันจะเป็นอย่างไรอ่า พระองค์พระองค์ทรงจุดๆๆนะ พระองค์ทรงมีเมตตา พระองค์ได้อยู่ด้วยไหมครับ สมมติครูคุยกับคุณอ่า สมมติครูคุยกับ ครูเอ็มอยู่ อ่าสมมติครูคุยกับครูลินจีอ่าคุยกับครูแอร์นะครับก็บอกว่า เอ่อ ครูคุยคุยกันสองคนนะแต่พระองค์ในที่นี้ไม่อยู่ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมจะถูกกล่าวถึง เอ่อท่านทรง ท่านเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงงานหนัก ท่านอยู่ด้วยไหมครับ พระองค์ทรง ทรงทรงงานหนัก ก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นจะเป็นคนที่ถูกกล่าวถึงนั่นเองนะ อ่ะแต่ทีนี้มาดูข้อสังเกตครับ ข้อสังเกตก็คือเขานะครับ เป็น มาดูเขาอันแรกครับเขาเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ นักเรียนอาจบอกว่าบุรุษที่สามก็เมื่อกี้ครูเพิ่งบอกเองแต่เขานะครับมาดูครับ ไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือเปล่าเขาอยู่ด้วยไหมครับ ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเขาเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ครับ บุรุษที่เท่าไหร่เอ่ย บุรุษที่ สามนะครับแต่ทีนี้มาดูครับ เขาไม่อยากเล่นกับตัวหรอก เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ครับ เป็นบุรุษที่หนึ่งนั่นเองนะครับเขาก็คือแทนแทนตัวเองนะครับเขาไม่อยากเล่นกับตัวหรอกนะประมาณนี้นะครับก็เป็นบุรุษที่สามอ่าฉะนั้นการจะบอกว่าการที่เราจะบอกว่า คำนี้เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ได้นั้นเราต้องดูที่รูปประโยคครับหรือรูป รูปที่รูปบริบทที่เราเขียนลงไปนะครับที่เรากล่าวไปนะฮะ ดูอีกตัวอย่างครับ ท่านอ่าท่านได้โปรดหยุดก่อน ท่านอยู่ด้วยไหม อยู่ด้วยนะครับท่านอยู่ด้วย อ่า ท่านอยู่ด้วยบอกเป็นการบอก เอ่อตัวต่อตัวนะครับบอกว่าท่านโปรดหยุดก่อน อ่าเป็นการขอร้องหรือคำสั่งนะครับเป็นอ่าเป็นโปรดเป็นคำขอร้องนะบอกท่านโปรดหยุดก่อน อ่าก็เป็นบุรุษที่ สองนะครับ อันที่อันอีกตัวอย่างครับอาจารย์ท่านสบายดี อยู่ด้วยไหมครับอาอาจารย์อยู่ด้วยไหม ไม่อยู่นะครับ อาจารย์ท่านสบายดีอาจารย์ท่านถูกกล่าวถึงครับถูกกล่าวถึงจะเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ บุรุษที่เท่าไหร่เอ่ยครับ บุรุษที่สามนั่นเองถูกกล่าวถึงนะครับ อ่านี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้ ก็ จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบเนื้อหาของครูก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอสรุปอีกสักหนึ่งรอบครับ บุรุษสรรพนามนะครับ คืออะไร คือคำที่ใช้ในการ พูดจากันนะครับ ใช้แทนชื่อในการพูดจากัน บุรุษที่หนึ่งใช้แทนใครครับ แทนผู้พูดเอง แทนตัวเราเองนะครับ บุรุษที่สอง ใช้แทนผู้ที่เราสนทนาด้วย ที่เราพูดด้วยนะครับ บุรุษที่สาม ใช้แทนผู้ที่เราพูดถึงกล่าวถึงนะครับ เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะจำไว้ดีๆหนึ่ง อยู่เราเองสอง คนที่เราพูดด้วยสามคนที่ไม่ได้อยู่ครับ คนที่เรากล่าวถึง นะครับ โอเคนะครับ ส่วนในวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ